รดน้ำทุกวันฟางก็คุม แต่ทำไมทุเรียนยังเกิดอาการใบไหม้ คลิปนี้มีคำตอบครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกคนปลูกทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับจากช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหารนะครับคลิปนี้จะมาบอกเพื่อนสมาชิกนะครับมือใหม่ทุกคนนะครับ หลายคนก็สงสัยนะครับว่าทั้งคุมฟางนะครับทั้งคุมฟางทั้งรดน้ำทุกวันหรือวันเว้นวันนะครับแต่นะครับทุเรียน ทำไมถึงเกิดอาการใบไหม้มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์จากประสบการณ์ของผมนะครับเอาทุเรียนต้นนี้เป็นทดลองให้เพื่อนสมาชิกชมกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ผมจะมาวิเคราะห์เป็นข้อๆและจะมีวิธีการแก้ยังไงนะครับ ก็นะครับสาเหตุใบไหม้นะครับถึงแม้ว่าเราจะรดน้ำทุกวันก็ตามนะครับการที่ทุเรียนนะครับเกิดอาการใบไหม้นะครับหรือขอบใบไหม้หรือปลายใบไหม้นะครับในช่วงหน้าหนาวนะครับในช่วงหน้าหนาว มักนะครับจะเกิดในช่วงอากาศหนาวหรือในช่วงสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิร้อนจะจัดนะครับแม้ว่าเราจะรดน้ำทุกวันหรือคุมฟางหรือไว้หญ้า ปัจจัยหลักๆที่จะเกิดขึ้นได้มันเกิดจากอะไรนะครับปัจจัยหลักๆเลย3ข้อที่ผมลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า3ปัจจัยหลักที่ทำให้ทุเรียนปลายใบไหม้นะครับแต่ปัญหาหลักๆมันคืออะไรนะครับและจะต้องแก้ไขยังไงนะครับ ก็สาเหตุปัจจัยแรกนะครับก็คือนะครับ ความชื้นดินหรือการให้น้ำไม่เพียงพอนะครับ ถ้าการให้น้ำหรือความชื้นดินภายในบริเวณทรงพุ่มทุเรียนนะครับ ความชื้นไม่เพียงพอนะครับ จะทำให้ทุเรียนนะครับเกิดอาการใบไหม้นะครับหรือปลายใบไหม้นะครับ หลายคนนะครับอาจจะเจอฝั่งทางทิศตะวันออกหรือฝั่งทางทิศตะวันตก แดดมันแรงนะครับส่วนมากนะครับที่ผมเจอนะครับส่วนมากมันจะเป็นฝั่งทางที่ เป็นทิศตะวันออกนะของผมเพราะว่าเนื่องจากทิศตะวันตกมันมีตรงนี้บังหลายคนอาจจะเจอทิศตะวันตกนะเหมือนกันนะครับอาการนี้นะครับ จะเกิดจากนะใบไหม้สาเหตุที่หนึ่งก็คือการ ควบคุมความชื้นหรือความชื้นภายใน โคนทุเรียนเราไม่เพียงพอนะครับจะทำให้ทุเรียนนะเกิดอาการใบไหม้ปลายใบไหม้หรือ เป็นซันเบิร์นได้นะครับอาการนี้จะทำให้ ลักษณะนี้นะครับเพราะว่าความชื้นไม่เพียงพอนะครับทำให้ทุเรียนมันไม่สามารถที่จะ คายน้ำได้นะครับเนื่องจากความชื้นภายในดินไม่เพียงพอนะครับไปทดแทนน้ำในใบไม่ได้ทำให้ใบนะครับ โดนนะครับความร้อนและก็สูญเสียความร้อนน้ำในใบระเหยไปนะครับจะทำให้ใบทุเรียนไหม้นะครับนี่คือสาเหตุปัจจัยข้อที่1นะครับ ก็สาเหตุที่2นะครับก็คือนะครับ ความเครียดจากสภาพอากาศนะครับ เนื่องจากนะครับช่วงนี้นะครับสภาพอากาศทั้งลมทั้งหนาวนะครับ หรือนะครับหลาย สภาพอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวอุ่นนะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับทำให้นะครับในช่วงหน้านี้นะครับทำให้ ทุเรียนนะครับในช่วงหน้าหนาวที่อากาศสภาพอากาศแปรปรวนเนี่ยจะทำให้ทุเรียน หรือสภาพความชื้นบริเวณโคนทุเรียนมีความชื้นต่ำนะครับทำให้ทุเรียนหยุดชะงักการเจริญเติบโตนะครับหลายคนนะครับทุเรียน ตลอดระยะเวลาหน้าหนาวนะครับทุเรียนนั่งแท่นทุเรียนไม่แตกยอดนะครับถ้าทุเรียนไม่แตกยอดแบบนี้ก็คือนะครับถ้าใบทุเรียนมีความเสียหายเยอะจะทำให้ทุเรียน ทิ้งใบเหลืองแล้วก็ทิ้งใบนะครับ นี่แหละครับหลายคนเขาเรียกว่าทุเรียนนอกหนาวนะครับถ้าทุเรียนมีการแตกยอดใหม่ นะครับแตกยอดใหม่เหมือนต้นที่ผมอยู่แบบนี้นะครับก็ เพื่อลดโอกาสนะครับทุเรียนใบจะหลง ใบจะเหลืองร่วงได้นะครับทำให้ทุเรียนไม่นอกหนาวนะครับนี่คือสาเหตุทุเรียนนอกหนาวอีกข้อหนึ่งก็คือนะครับนี่แหละครับทุเรียนนั่งแท่นทุเรียนไม่ยอมแตกยอดในช่วงระยะ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับใบทุเรียนมันเสียหายแล้วมันหล่นนะครับนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับ สาเหตุที่3นะครับทำให้ทุเรียนใบไหม้นะครับ เนื่องจากนะครับก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวนะครับหลายคนนะครับโดยเฉพาะคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับจะมีการใส่ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย อินทรีย์ หรือปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีต่างๆครับ ใส่เพื่อนะครับ ต้องการให้ทุเรียนนะครับมีการแตกยอดหรือมีการบำรุงเพื่อเข้าหน้าหนาวนะครับ อีกหนึ่งวิธีก็คือเนี่ยสาเหตุก็คือนะครับทุเรียนนะครับเราใส่ปุ๋ยที่เยอะเกินไปมันเป็น เนื่องจากทุเรียนมันเค็มปุ๋ยสะสมนะเพราะการใส่ปุ๋ยมากเกินไป หรือใส่ปุ๋ย มากเกินไปนะบวกกับสภาพอากาศที่ มันหนาวลมแบบนี้นะทำให้ความชื้นนะภายในดินนะครับมันไม่มีมันทำให้ละลายปุ๋ยไปไม่ได้นะครับทำให้นะครับ เกิดการสะสมนะครับทำให้รากทุเรียนเสียหายนะครับนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุของทุเรียนใบไหม้ ได้นะครับในช่วงหน้าหนาว อีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ ทุเรียนเกิดอาการใบไหม้ได้ก็คือนะครับเนื่องจาก เกิดจากลมที่พัดแรงนะครับ ลมที่พัดแรงหรือลมหนาวนะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับหลักๆเลยนะครับที่ทำให้ทุเรียนนะครับ เกิดอาการใบไหม้นะครับ หรือหลายคนอาจจะใบร่วงปลายใบไหม้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวเนี่ย อากาศหนาวที่มีความชื้นสูงนะ ดินมีความแห้งแล้งเนี่ยมีความแห้งแบบนี้นะครับ การที่ ลมแรงๆหรือลมหนาวจะส่งผลกระทบนะโดยเฉพาะลมแรงๆเนี่ยจะส่งผลกระทบทำให้ใบทุเรียนเกิดอาการใบไหม้นะใบไหม้เนื่องจากอะไรนะครับ สูญเสียความชื้นนะใบได้รับความเสียหายนะเนื่องจากลมใบจะทำให้เกิดอาการเสียดสีนะจนใบที่เกิดอาการเป็นรอยทำให้ใบเสียหายนะครับใบไหนที่มันเสียหาย มันก็จะเป็นสาเหตุที่อาการทุเรียนใบไหม้ตามมานะนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุหลักๆเลยนะหลายคนที่ แก้ปัญหาไม่ค่อยได้สักทีนะหลายคนก็ถามว่าคุมฟางแล้วแต่ทำไมมันยังเป็นเหมือนเดิมนะครับนี่คือสาเหตุหลักๆเลยที่ทำให้ทุเรียนใบไหม้ครับเนื่องจากลมครับ ดังนั้นนะครับเราจะมี วิธีป้องกัน นะครับอาการ ใบไหม้แบบนี้เบื้องต้นป้องกันยังไงนะครับ อย่างน้อยก็ลดความรุนแรงของ ใบไหม้นะเราจะต้องป้องกันยังไงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับส่วนนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับเบื้องต้นนะครับป้องกันทุเรียนเกิดอาการ ใบไหม้หรือซันเบิร์นในช่วงหน้าหนาวก็คือนะครับ ควบคุมความชื้นภายในโคนนะครับเราจะควบคุมความชื้นได้โดยนะครับวิธีการไว้หญ้านะครับไว้หญ้าหรือคุมฟางหรือเอาแกลบมาคุมนะครับ การปรับเปลี่ยนการให้น้ำนะครับการให้น้ำนะครับ ให้ทุกวันหรือวันเว้นวันก็แล้วแต่นะครับ จะเช้าจะเย็นก็แล้วแต่เพื่อนสมาชิกนะครับก่อนอื่นเราต้องดู สภาพพื้นที่ของเราก่อนนะครับว่าถ้าเราให้น้ำนะในปกติรอบที่เราใส่นะครับ ถ้าเรามีการคุมฟางนะครับเราต้องเพิ่มการให้น้ำขึ้นไปอีกนะครับสมมุติถ้าเราให้ประมาณ30นาทีนะครับเราต้องควรเพิ่มขึ้นเป็น35หรือ40นาทีเพราะอะไรนะครับเพราะนะครับแต่ละคนคุมฟางไม่เท่ากันบางคนคุมหนาคุมบางนะครับควบคุมความชื้นนะครับ พวกนี้นะครับการใส่ พวกวัสดุหาอะไรมาคุมโคนไว้เป็นแนวทางเบื้องต้นอีกหนึ่งวิธีป้องกันนะครับ สำหรับวิธีที่2นะครับก็คือนะครับ พยายามนะครับ บำรุงใบนะครับในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนะครับปุ๋ยทางใบนะครับที่มีธาตุอาหารเช่นเนี่ยพวกแมกนีเซียมหรือสังกะสีหรือ นะครับ สารอาหารที่เป็นปุ๋ยนะครับธาตุรองธาตุเสริมเราฉีดเพื่ออะไรเพื่อช่วยให้ใบนะครับแข็งแรงนะครับสามารถต้านทานสภาพอากาศจากอากาศแปรปรวนได้นะและนะครับไม่ให้ใบนะครับ เสียหายง่ายนะครับ ควรนะครับงดปุ๋ยทางดินนะครับควรงดปุ๋ยทางดินนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยเคมีนะครับ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ผมอยากแนะนำให้เป็นใส่ปุ๋ยเป็นพวกอินทรีย์เคมีมากกว่านะครับหรือจะเป็น633 933หรืออะไรแล้วแต่เพื่อนสมาชิกถนัดนะครับ เน้นที่สุดก็คือปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกใส่เพื่อนะ ป้องกัน ไม่ให้ ดินมัน แห้งเกินไปนะครับเพื่อให้ความชุ่มชื้นในดินมันมีนะครับพยายามใส่แล้วก็ลดน้ำนะครับการใส่นะครับเราต้องลดปริมาณการใส่ลงนะครับถ้าสมมติถ้าเราใส่ประมาณ2กำมือ จากปกตินะครับเราต้องลดประมาณ1กำมือลงมาจากนั้นเราก็ค่อยลดน้ำตาม นะครับ ส่วนวิธีที่3นะครับก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับที่ทำให้ทุเรียนนะครับมีอาการใบไหม้นะครับทุเรียนใหญ่จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับถ้าไม่โดนโดยตรงนะ ส่วนทุเรียนเล็กมีปัญหาแน่นอนนะครับเนี่ยเหมือนตัวอย่างนะครับผมทำมาทุกอย่างแล้วแต่ก็ยังเป็นและเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ สิ่งที่ควรระวัง ที่3และการแก้ไขนะครับก็คือนะครับระวังลมหนาวนะครับ สาเหตุลมหนาวหรือลมพัดแรงนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้ทุเรียนใบไหม้นะครับถ้ามีลมหนาวหรือ ลมแรงนะครับพัดผ่านใบทุเรียนโดยตรงนะครับเราควรพิจารณานะครับก็คือนะครับทำแนวกันลมนะครับใช้สแลนนะครับ ทำแนวกันลมไว้ฝั่งที่ลมมันมาปะทะใบทุเรียนโดยตรงนะครับหรือปลูกพืชต้นหรือปลูกพืชหรือต้นไม้นะเพื่อป้องกันเป็นแนวกันลมหลายคนจะปลูกกล้วยปลูกอะไร แล้วแต่ถนัดนะครับถ้าเป็นทุเรียนเล็กเพิ่งปลูกใหม่ก็แนะนำเป็นข้าวโพดก็ได้หรือ ตะไคร้ก็ได้นะครับ หรือนะครับ วิธีแก้ไขอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราต้องรดน้ำก่อนที่ ลมจะมา ดีที่สุดนะถ้าอากาศอุ่นๆถ้าเราดูจากสภาพอากาศแล้วนะถ้าเราดูว่าลมพรุ่งนี้ลมจะแรงเนี่ยเราต้องการเพิ่มน้ำให้เลยเพิ่มน้ำให้ทุเรียนนะครับ เรารดน้ำก่อนที่ลมจะมาเนี่ย จะช่วยนะครับเพื่อลดอาการคายน้ำของทุเรียนนะครับเนื่องจากลมแรงจะทำให้ความชื้นต่ำ ภายใน โคนทุเรียนหรือใบทุเรียนนะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ผม ออกมาบอกเพื่อนสมาชิกนะครับออกจากประสบการณ์ของผมนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนสมาชิกคนปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่มาแบ่งประสบการณ์ กันนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนสมาชิกนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ มีความคิดเห็นผิดพลาดประการใดก็ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์กันได้นะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝาก กดติดตามช่องนะครับถ้าชอบก็ อยากจะสมัครสมาชิกนะครับก็ สมัครได้นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องให้ เป็นความรู้ดีๆต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณครับผม